ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาหาแม่ปูนะคะแม่ปูเพิ่นมาเก็บแตงโมสีอยู่ไฮแตงโมนะคะ เอ่อเหตุผลที่มานี่มาถ่ายบรรยากาศนำกันแล้วก็จะมาเอาเลขกับแม่ปูเลขพ่วงนะคะเพิ่นบอกว่าเลขมันมาหาโต เอ่อเขามาแล้วสามงวดซ้อนนะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็มาหาโตหนึ่งในนั้นมันมีเก้า มีศูนย์มีเจ็ด นะคะ ก็เลยว่าจะมาโตใดไม่หาโตนี่เพิ่นจะวนในหันเป็นเลขบนอย่างเดียวนะคะแม่ปูเพิ่นมักอยู่หางเดียวนะคะจะเป็นโตใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ อ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นสีเมล็ดแตงโมนะคะแม่ปูเพิ่นเฮ็ด เอาคือเฮ็ดดีแท้ เอาผ้าผ้าป้า เฮ็ดจังซี่บ่เอาเอาใจออก
ได้ละ เอามาให้เบิ่ง
เฮ็ดแตะปีใดเนี่ย
มาหกโมงเช้ามื้อเช้านี่
หกโมงเช้าอ
เออแม่นหกืสีแต่เช้ามันแดด
ม อืมถ้าใจออก
ไง
พ่อบ้านก็จับเขาไปเขาเครื่องสี เอาคือเฮ็ดดีแท้ เบิ่งได้พี่น้อง อืม พี่ เมล็ดลงมานี่ อ่า นี่บอกกองนี่บ่ได้เม็ดนี่
แม่น กองบ่ใหญ่เด่น
อืมเพิ่นว่ากองบ่ใหญ่นะค่ะ กองกองซ้ำนี่ นะคะ ได้เมล็ดมันนะคะเมล็ดแตงโมนะคะ ค่ะเมล็ดแตงโม แม่ปูกิโลเท่าใดนี่แม่ปูเม็ดมัน
สามพันสอง
ป๊าดก็ได้ราคาดีแท้เมล็ด
สาม
กิโลละสามพันสองทุกปีบ่ได้ปานนี้บ่แม่นบ่
บัวได้โลละพันกว่าบาท
สุปีนี่อยู่พันแปดเนาะ
แม่น
ปีนี้สามพันสองพี่น้องโอ้จำพ่อ
สอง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 พันสาม
ฮะ
สองพันสาม
อ๋อสองพันสามนึกว่าสามพันสองโอ้เลขกลับกัน <laughs> เออมันเฮ็ดดีดีเออพา โยนไว้โยนไว้พ่อบ้านก็สีสีโอ้ยซอยกันทำมาหากินดีแท้ <laughs> โอ้ยเหลืออีกหลายกล่องอยู่ว่าทันได้สี
สองกล่อง เย็บพยางแล้วเรียบร้อย
ผู้ใดล่ะออกแบบแนวสีให้นี่คือดีแท้
จาก ทาง <laughs> สีก็จะว่าเนาะ เม็ดดอกตั้งหาก
เม็ดก็ไหลออกเนื้อก็ไปพ่อเนื้อ เมล็ดแตงโมก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ สุดยอดที่ดี ภรรยาก็เป็นแผนกผ้า สามีก็เป็นแผนกสี เพิ่นได้ราคาดีดีพี่น้องทุกปีนี่กิโลละเม็ดแตงโมกิโลละ หนึ่งพันแปดร้อยนะคะแต่ว่าปีนี้กิโลละสองพันสามนะคะ ได้ราคาดีกว่าทุกปีนะคะ นะคะมีแตะลูกใหญ่ๆนะคะ แม่ปูสีบ้านแล้วนะคะเหลือหลายกองอยู่นะคะ เพิ่นจะเฮ็ดช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะคะ นะคะคนที่ลงทุนให้ก็เป็น นายจ้างนะคะ เอ่อแม่ปูกับสามีเพิ่นเป็น เป็นลูกจ้างนะคะ รับ ปลูก ปลูกแตงโม ขายเมล็ดพันธุ์นะคะ น้องนนทิยาจะพาไปสอบถามแนวทางของแม่ปูนะคะเพิ่นบอกว่า เลขเพิ่น เป็นเลขพ่วงนะคะ จับ จับคู่กันได้หันจะถูกทุกงวดนะคะ นะคะเพิ่นได้มาจังใดไปจังใดจับคู่ใหายจังใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ มาใหายนะคะเลขพ่วงเพิ่นว่าจับคู่เขาทุกงวดนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกัน
ต้นงวดนี้มันสิเข้า
เลขมีหนึ่งมีเก้ามีสี่มีหกมีแปดเวลาจับนี่จับจังใดแม่ปู เลขเลขห้าโตวนี่
ยะอันซุ่มนี่นี่คันสิซื้อก็จับซื้ออยู่ในนี่แหละแต่ว่าซุ่มนี่ยายซื้อเลขแค่
ซื้อเลขแพร่แบบใดค่ะ
เลขแค่เลขพวงอิหยังเราบ่จักของเขาเจ้า
อ๋อซื้อเป็นเลขพ่วง
แม่น
บ่หลุดจักงวด
ก็ มันมีหลุดแน่ก็บ่บ่เท่าใดดอกมัน ไอ้สองสามงวดจังหลุดเที่ยหนึงไปจังซี่น่ะบ่บ่ค่อยหลุด
สองสามงวดจังหลุดเทื่อนึง
แม่น
มันมันมันเป็นเลขบนบ่
เลขบน
บนอย่างเดียวมันบ่
บนอย่างเดียว
บ่บ่ค่อยมาลางติ
บ่ค่อยมาลางบ่ค่อยเห็นมาลางนะ
เอาอันลักษณะการจับแม่ปูจับจังใดเดี๋ยว เดี๋ยวให้เจ้าเขียนให้ให้เจ้าจับให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม ให้จับคู่อยู่บ่
คันเจ้าจับแม่เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ให้จับยากเฮ็ดจังใด
เฮาซื้อทั้งหาตัวนี้เลย
ซื้อทั้งหาโต
แม่นภายในหาตัวนี้คือคือเบิ่งหันเบิ่งบ่
อืมอืม
หันได้อะ ยายซื้ออัน มีบ่แม่นมีเก้า มีสี่
เอองวดว่าหันมาก
เออ มีมีหนึ่งบ่ มีศูนย์มีเกียรตินี่ยายเขียนให้เขาเจ้าบ่เป็น
ใช้งวดงวดว่าหันเป็นแบบใดมาให้เอฟ
นี่
ซี เบิ่งน้ำแน่
นี่
งวดที่ผ่านมานี่มีเก้ามีสี่มีหนึ่งมีศูนย์มีเจ็ด
เมียนเฮาบัดนี้เลขมันออกเก้าศูนย์เจ็ดแม่นบ่มันออกภายในสามตัวจังซี่
เออมันออกเก้าศูนย์เจ็ดมันก็ออกภายในสามตัวก็คือได้เงิน
ได้เงินซื้อพันหนึ่งได้หมื่นหนึ่ง
อ๋อซื้อพันหนึ่งได้หมื่นหนึ่งคือเลขพ่วง
เลขพ่วงเขาเอิ้นเลขพ่วงเลขแท้
เข้าใจแล้ว แล้วงวดนี้ผู้ใดมักพ่วงก็คือตัวนี้มีหนึ่งมีเก้ามีสี่มีหกมีแปดเดี๋ยวโน้นที่ย่าสิลอกใส่กระดาษให้นะคะ ถ้าถ้าถ้าเขาจับเป็นเลขสองตัวสามตัวว่านั่นนี่ก็ได้แมันบ่
บ่เอาในนี่เลย
คือเป็นบนอย่างเดียว
เลขบุญเลขบุญ
อืม
แต่ว่ายายมักตัวนี้งวด
มักตัวใดแม่ปูมักตัวใด แม่ปูจับคู่ให้แน่สัน โอ้แม่ปูมักหนึ่งหกเก้า
มักมักนำบ่ หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหก พี่น้อง
แต่ว่าละยายสิยายสินำเลขตัวเก่าเด้
ทำเลขตัวเก้าตัวใด
นี่ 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 มันค่าใจบ่เก้าสองตัวบ่
อืม โอ
เพิ่นเห็น้ว่าเฮาไปหาพระลึกลับ
เออเออ
เพิ่นเน้นแต่เก้าสองเก้าสองแม่นบ่
เออไม่ได้ออกเก้าสองตัว
มันเลยเก้าสองตัว
แม่ปูงวดนี้แม่ปูสิซื้อหนึ่งสี่เก้าสอง กับ
นี่ล่ะ
หนึ่งเก้าหก
นี่ล่ะภายในในนี่ล่ะจับใจเบิ่งกัน
ภายในเลขพ่วงเนี่ยเพิ่นว่าเลขพ่วงบ่ผิดจักงวดนะคะเลขแพร่เพิ่นว่าเลขแพร่เลขพ่วงบ่ผิดจักงวดโอ้ยเงียบเสียงอันรถไถนาเพิ่นดับแล้วนะคะ
ให้ฝันมันก่อน
เดี๋ยว เอฟ ซี สิงงเดี๋ยวนนทิยาสิลอกหายงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้เด้อค่ะเลขพ่วงเลขแพร่นะคะมันเข่าเก้าศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมามีเก้ามีสี่มีหนึ่งมีศูนย์มีเจ็ดนะคะ
ดอกมา เป็นแบบนี้
มันเข่าเก้าศูนย์เจ็ด
ได้อยู่วังหันหมื่นหนึ่งจ้ะ
แม่ปูว่าซื้อพันหนึ่งก็ได้หมื่นหนึ่งนะคะเลขพ่วงนะคะห้าตัวมามาในสามตัวภายในห้าตัวนี้นะคะตัวเก้า
แม่นตามตัวเก่า
อันนี้ นี่งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องงวดก้อนนะคะงวดก้อนเป็น เลขพ่วงของแม่ปูเป็นเก้าสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะเลขออกเก้าศูนย์เจ็ดนะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นลงทุนพันหนึ่ง มาในสามสามตัวในห้าตัวเพิ่นได้หมื่นหนึ่งนะคะแต่ว่างวดนี้มาแบบนี้นะคะงวดนี้หนึ่งเก้าสี่หกแปดนะคะแต่ว่าแม่ปูเพิ่นว่าเพิ่นมักหนึ่งเก้าหก เอ่อเพิ่นจะตามเลขหลวงพ่อเป็นสี่เก้าสองนะคะ นะคะ นะคะหรือเฮาสิจับเอง เอฟ ซี จะจับเองก็ได้นะคะในนี้นะคะหนึ่งเก้าสี่หก
ไปจับเอง
หกแปดนี่นะคะ นะคะงวดวันที่สิบหกเมษายนนี่นะคะ มันมันมันเข้ามาจากงวดแล้วแม่ปู
สามงวดเลย
เข้ามาสาม
สามงวดแต่ว่างวดก่อนนี่บ่ได้ซื้อน้ำเพิ่นงวดก่อนที่พัดไปน่ะ
เลขพ่วงนี่เข้ามาสามงวดแล้ว
ที่บ่ได้ซื้อ แม่น สามงวดสี่งวดติดแล้ว แต่ว่างวดกำลังช่วงนี้มันยากเฮ็ดบักโม่เนาะ
อืม ค่ะ
ช่วงมันยากเฮ็ดบักโม่ยากสม
เพิ่นจะให้มาก่อนเลขออกอาทิตย์หนึ่งจังซี่บ่
แม่น
อืม
เจ้าของก็ส่วนมากก็ได้มาสี่ตัวเจ้าของก็มาจับใส่เอา
อื
นำของมักตัวใดก็จับใส่เอา
มบางงวดก็มาสี่ตัวบ่
แม่น
บางงวดก็มาห้าตัว
มันตัวก็มาสี่ตัวห้าตัว
อืม
งวด
จับวนได้นี่ถ้าอยากซื้อ
งวดก่อนก็มาสี่เด้แต่ว่ายายมาเก็ดมาเก็ดมันงวดก่อนเนี่ยมันยัง
อืม
ก็เลยเอาเก็ดใส่
บ่ค่ะถ้าเฮาวนอยากซื้อเลขสองตัวก็วนเอาอยู่ในนี่แมันบ่
วนได้วนเอาในนี่เลย
ส่วนมากเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลขอยู่ในนี่จะเป็นบนแมันบ่บ่บ่เกี่ยวกับล่าง
แม่น บ่บ่ค่อยมาล่างเลยบ่บ่มีมาพุ่นล่ะ
บ่มีเลยล่างมีแต่บน พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเด้อค่ะ ทำความเข้าใจกับตัวเลขนะคะแม่ปูบอกว่าเลขในนี่เป็นบนว่าเป็นเลขล่างนะคะงวดที่ผ่านมามีเก้ามีสี่มีหนึ่งมีศูนย์มีเจ็ดเลขออกเก้าศูนย์เจ็ดบนนะคะ
แต่เบิ่งงวดนี้สิมาจากตัวแล้ว
แต่ว่างวดนี้มันจะมาภายในสามตัวหรือสองตัวกับบ่รู้นะคะในนี่มีหนึ่งมีเก้ามีสี่มีหกมีแปดนะคะ แม่ปูเพิ่นว่าเพิ่นมักหนึ่งเก้าหกแต่ว่าเลขสี่เก้าสองที่มาที่ไปเป็นเลขของพระนะคะเพิ่นจะตามเลขของหลวงพ่อสี่เก้าสองเพิ่นจะตามนะคะแม่ปูว่า เพิ่นก็ยังจะตามคือเก้านะคะวันที่ผ่านมาหลวงพ่อให้สี่เก้าสองเลขออกเก้าเก้านะคะ นะคะงวดนี้แนวทางของแม่ปูเลขพ่วงนะคะเลขพ่วง หนึ่งเก้าสี่หกแปดผู้ใดอยากจับคู่เป็นเลขบนอย่างเดียวนะคะจับวนอะไรอยู่ในนี่นะคะ ขอบคุณแม่ปูหลายๆเด้องวดนี้ก็ขอให้แม่ปูโชคดีนะคะเอามือใดสิไปหาหลวงพ่อขาว
สาธุ
สิไปซ่องเลขให้ เอฟ ซี มือใด
อัน
สีแตงโมอีกจักมือจังสิแล้ว
สีตังโมก่อนเพิ่นไอ้ทางพุ่นสิมาเมื่อใด
วันอาทิตย์